ได้เผยความฝันไพรวัลย์กระแสซาลาไปอยู่บ้านสวนที่ต่างจังหวัดลั่นเคารพการตัดสินใจ กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างมากในโลกออนไลน์เมื่อทิดไพรวัลย์ประกาศลาออกกลางรายการนินทาประเทศไทย EP 2 ที่จัดผ่านทางช่อง YouTube นาเน็ก 555 ดำเนินรายการโดยนาเน็กพร้อมผู้ร่วมรายการอย่างหมึกวิโรจน์ควันธรรมไดไดอาน่าจงจินตนาการในวันที่ 28 มกราคมจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนั้นล่าสุดพิธีกรสาวไดไดอาน่าได้โพสต์ชี้แจงในเพจถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่า #นินทาประเทศไทย EP 2 นั่งกลางดราม่าจุกจุกอึนๆขอให้น้องได้เปิดคาเฟ่แบบที่ฝันไว้ขอให้น้องได้มีความสุขในทุกๆก้าวที่เดินน้องบอกเมื่อกระแสซาจะไปอยู่บ้านสวนที่ต่างจังหวัดเสร็จเมื่อไหร่บอกจะขอไปเที่ยวเคารพการตัดสินใจเคารพตัวตนน้องนะไพรวัลย์วรรณบุตรยินดีที่ได้รู้จักครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ